อุ้ย
สวัสดีครับ เป็นแก้วเป็นแสงเป็นแก้วเป็นแสง
อุ้ย
ทำไมมองข้ามไปนู่นเลย
ตอนเนี้ย
นี่ไงมองกางเกงยีนมองสียีน
อ๋อ
มิกหล่อนะวันนี้
โอเคห้าสี่
ห้าสี่สามสองไป
อ่ะสุดหล่อครับวันนี้มาในลุคยีนยังไงคะแบบ
ครับ
หนุ่มยีนค่ะ
วันนี้มิกมากับแบรนด์ฮาร่าครับ
เออ
อันนี้เป็นเอ่อ basic ยีนของฮาร่าครับก็จะเป็นแบบทรงสบายๆนะครับ
เออ
เอ่อใส่ match ได้กับเสื้อทุกแบบทุกสไตล์ครับ
อืมเสน่ห์ของฮาร่าค่ะเสน่ห์ของยีนพี่มิกคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของมัน
ที่ผมชอบคือความคลาสสิกครับ
ค่ะ
ความคลาสสิกของฮาร่าที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับผมแล้วก็เวลาเราใส่แล้วเนี่ยเน้นของความสบายความเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
match กับทุกลุคอันนี้คือเป็นเป็นเป็นสูตรของฮาร่าเขาคือฮาร่าสามารถ match ได้กับทุกๆชุดที่เราจะใส่เวลาไปงาน
อ่า
ถ้าเป็นพี่มิกเอง item กันตายถ้าแบบมีกางเกงกับแจ็คเก็ตจะเลือกหยิบอะไรคะถ้าวันนั้นแบบกันตาย
มีสองชิ้น
ผมเลือกหยิบกางเกงครับ
เอ
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าเราเลือกกางเกงก่อนได้เนี่ยเสื้อก็ไม่ยากแล้ว
อ
อ่า
เออ
อาจจะแต่เสื้อกล้ามก็ได้
เสื้อกล้ามบางทีก็ไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้
เออ
เออนี่ล่ะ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 นี่
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เออ
ล่ะเออ
อ่ะฝากเลยสำหรับใครที่รักยีนหรือว่าสนใจในแฟชั่นยีนอะไรอย่างเงี้ยกับงานนี้ค่ะ
ค่ะเออ
ครับผมก็เอ่องาน Super Jeans Week สองพันยี่สิบห้านะครับผมตอนนี้ก็จัดที่ฟิวเจอร์รังสิตนะฮะใครที่สนใจงานนี้นะครับก็มาได้ครับเพราะว่าภายในงานก็จะมีบูธกิจกรรมเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะบูธของฮาร่านะฮะเพราะว่ามีเสื้อซื้อสองแถมหนึ่งนะครับมีเสื้อกันหนาว
ทะเลขาว
hood แบบราคาพิเศษนะครับรวมไปถึงในบูธก็จะมีลดราคาสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับฝากด้วยครับ
โอเค
อ่ะ
อ่ะพี่มิกล่าสุดโดนแซวว่าทะเลสว่างมากทะเลมันขาวขาว
ครับ
น้ำมันใสปิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
แสงสวยครับ
ดูน้ำเหรอ
<laughs>
แสงแสงสวยครับแสงสวยพอแดดมาสะท้อนกับน้ำแล้วคนเด้งขึ้นมามันก็เลย
อ๋อ อ๋
เอ
ทำให้มันขับ
อ
อ
ผิวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อมันอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเออ body เราเนาะมันเป็นแค่ธรรมชาติ
นิด ใช่เพราะรูปนั้นไม่ได้ถอดเสื้อ
เออ
อ๋อแต่ว่าก็
แต่
เออ
โชว์นิดนิดหน่อยๆนะ
ได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆไหมคะที่พอแบบ
เออ
เออลงไปแล้วแบบ
แต่คน
มีครับมีมี
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะไปในทิศทางไหนคะ
เออ
ก็ก็เป็นที่ทางชม
เอ
เออ
เออ
อ
ที่ทางชม
ชมว่า
ชม
จริงเหรอ เพราะว่าเข้าไปดูมันไม่ได้แบบมีคำนะมันมีแต่ไฟ
เออแซ่บอะไรเงี้ย
ก็ก็งงเหมือนกัน ไม่แต่เขาก็เขาก็คงชมว่าองค์รวมมันสวย
อ๋
เอ
มันออกมัน
อ
อ
ออกมาดูสว่างสบายตาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราสงสัยไหมเราไปทะเลมีน้ำทำไมแต่คน
เออ
มีไฟ
คอมเมนต์แต่ไฟ
เออ
ไฟลุกเดือดอะไร
นั่นน่ะสินะผมก็ไม่เข้าใจ ว่าอันนี้ผมว่าเขาน่าจะแบบอยากให้มันร้อนเหมือนอากาศอะไร
อ๋
อ่
อย่างเงี้ย
อ
ก็
า
นึก
เลยเป็นไฟ
นึกว่าในภาพมันก็ลอยอยู่แล้วนะ
เออ
แล้วตัวมีคิดว่าตัวเองแซ่บพอตัวไหมครับคนถึงส่งไฟคอมเมนต์ให้เราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิดหน่อยครับ
เออ
อ่า
เออ
ไม่ตกใช่ไหมสำหรับเราดีกรีในความแซ่บของเรา
มีมีบ้างครับมีบ้างครับผม
มัน
เออ
บ้านแต่ตอนนี้มันมัน
พยายามใช้คำให้มันดี
เออไม่ไม่ใช่ว่าเป็นคนส่งไฟมาใช่ไหม
เออเนี่ยแหละเนี่ยประมาณ
เห็นเห็น
นิด
แอค
เห็นเห็น
นึงเพราะ
เนี่ยเนี่ยเยอะ
แอคหลุมแอคหลุม
เห็นมีคุยแล้วอ๋อส่งมาซะหน่อย
เออ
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 พอพอมันจะเข้าช่วง summer อะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบโปรเจกต์อะไรแบบจะได้เห็นความแซ่บบ้างไหมแบบ
ก็
ร่างทองอะไรอย่างเงี้ย
ความความจริงเอ่อที่เราลงใน ไอ จี ครับอันนี้มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งครับผมเพราะว่าเอ่อเราไปถ่ายเซอร์ราวกับพี่ตู้ครับ
เออ เอ
อืม
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอีกเร็วๆนี้ครับจะได้เห็นภาพจริงๆที่จะออกมาว่าแบบมีมีภาพไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ เออ
อ๋อแล้วก็ใจพี่
มันจะขนาดไหนคะต้องเตรียมแว่นดำไว้กันแสงความสว่างวับวาบไหมคะ
เออ เออ
คือมันจะพุ่งออกมาจากโทรศัพท์
พุ่งคือน้ำลาย
อะไร
เราเล่คือน้ำลายหกน้ำลายหกอะไรอย่าง
อะไร
เออ
นะ
งี้เปล่า
ก็มีภาพที่โอเคแบบมันก็ว่าวิวนิดหน่อยด้วยเหมือน
เออ
เพื่อนเรา
กันอะไรเงี้ยเออมีครับมีครับเพราะว่ามันมันมันเป็นการถ่ายที่มาลดีฟ
เออ อ๋อ
อ่า
ใช่มันก็ต้องโอเคมันก็ต้องแบบเล่นน้ำมันก็ต้องมีถอดเสื้อบ้างอะไร
เออ เออ เอ
ตอนแรกคิดว่ามิก
อุ้ยต้องต้องถอดเสื้อเลยเหรอคะ
อ อื
กลัวจังเลย
ม
ตอนแรกคิดว่ามิกคืนกำไรให้กับแฟนๆเพราะว่าแบบนานๆทีจะได้เห็นแต่ที่จริงแล้วตั้งใจถอดเพื่องานถูกไหม
อ่า
เพื่องานครับ
อ่า
แล้วคืนกำไรด้วยไหม
ก็ก็เต็มที่เพื่อแฟนๆด้วยเหมือนกันฮะ
เออ
เออ
ในตัวงานกับตัวที่ลงล่าสุดเนี่ย
อันไหน
อันไหนมันเออ
เวอร์ชันไหน
มันแซ่บกว่ากัน
มัน
เวอร์ชันไหนคะ
ว่าหรือแค่ในตัว
ในงาน
อันหรืออันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟ
เป็นน้ำจิ้ม
ในงานแซ่บกว่าครับ
อ่
เออ
เฮ้ย เลยเหรอ
า
เออเหงื่อตกแล้ว
เหงือบเหงือบตกไปแล้ว
จะมีอะไรเหลือบ้างในงานที่จะลง
อืม อาจจะมีบางชิ้นที่ต้องใส่อยู่ครับ
เอ
อ่
ก็คือแว่นต
อ
าเออ
า
แว่นต
อ๋อ
แว่นตาอันเดียว
า
หรืออาจจะหมวก
เออ อ่า
อ่า
เพราะ
เอออันนี้ก็รอให้เราติดตามกับคอลเลกชันนี้เนาะ
รอติดตามรอติดตามอ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่มิกอัปเดตธุรกิจธุรกิจของเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไงบ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเอ่ยอะไรเอ่ย
อ๋อครับ ร้านก๋วย
เวลามีจำกัดค่ะ
ไม่
ร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยวก็ดีครับดีครับก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยแบบให้ให้ให้กระแสตอบรับที่ดีมากมาตลอดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้
อืม
อาจจะมีการขยับขยายหรืออะไรกำลังดูอยู่ครับไม่แน่อาจจะเป็นที่เขาใหญ่หรือว่าอะไรอย่างงี้ที่เรามีที่อยู่อะไร
อืม อ่าก็คือตอนนี้เล็งจะเปิดสาขาใหม่ใช่ไหมคะ
มีความอยากอยู่ครับมีความอยากครับ
อืมแต่
เพราะช่วงนี้เขาเป็นห่วงกับเรื่องของเศรษฐกิจการจับจ่าย
พิษเศรษฐกิจอืมพิษเศรษฐกิจ
อ๋อ
กับการเปิดธุรกิจช่วงนี้
กระทบบ้างไหมคะร้านเรา
ผมว่าผมโชคดีที่ของผมเป็นเป็นธุรกิจอาหาร
อืม
คนก็เลยแบบมันมันมันเป็นอาหารที่มันต้องทานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของผมมันเป็นอาหารที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
อ่า อ่
อ่า
ใช่ครับมันเป็นอาหารแบบระดับกลางๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะแบบโอเคครับ
า อืม อืมก็คือยอดขายอะไรก็ยังปกติอยู่ก็ยังไม่ได้มีการ
ก็ยังปกติครับ ใช่ครับใช่ครับ
ลบใช่ไหมคะอืม
ก็มีการใช้โซเชียลมีการไลฟ์อะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะช่วงนี้กระแสไลฟ์กำลังมา
เอาโซเชียลมาช่วย
ต้องต้องทำด้วยเหมือนกันฮะต้องทำด้วยเหมือนกันครับก็มีแบบมีไลฟ์ชวนแฟนๆหรือลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะแบบมีมีโปรโมชั่นสิ้นปีให้กับลูกค้าสำหรับสำหรับลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าใหม่ที่จะมาทานด้วยอะไรเงี้ย
เออ อ่า
เรียกว่าประคองได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้มิกก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับด้านนี้แต่ว่าคิดว่าคราวนี้เอาอยู่
อืม
คราวนี้ค่อนข้างวางแผนมาพอสมควรครับแล้วก็แล้วก็จากที่ผ่านมามันก็ยังค่อนข้างดีอยู่
อ่า
อย่างที่มองไว้คืออยากได้ทำเลประมาณไหน
เอ่อที่มองเอาไว้ณตอนนี้เนี่ยเอ่อที่เขาใหญ่ของเรามันมีที่อยู่แล้วก็อาจไม่ไม่แน่อาจจะเป็นที่นั่น
อ่า อ่าก็คือที่มิกเมลเทนไหมคะ
ที่ไปเปิด ใช่ครับที่มิกเมาน์เทน
ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเกิดขึ้นที่มิกเมลเทน
อุ้ย
อาจจะฮะ
อาจ
อ่
อาจจะฮะ
จะเออ
า ไปแวะชิมกันเลยไปดูคอนเสิร์ตด้วยแล้วก็แวะด้วย
ใครไปดูคอนเสิร์ตใครไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ไปแวะชิมกัน
เออ
อ่
ได้นะ
เอ
า
ตอนแบบเดี๋ยวเพื่ออากาศหนาวๆปีใหม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้มัน
อ เออ
เออ
ชุ่มชื่น
เออ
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 อยากเจอพ่อค้าหล่อก็ไปที่นั่น
เดี๋ยวผมรอต้อนรับอยู่ครับ
เอ
อย่างเรื่องที่ concern ในยุคนี้ค่ะกับการลงธุรกิจใหม่กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต้องต้องมีการระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะพี่หมี
อ
อืมระวังเหรอครับผมว่าน่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องการลงทุนเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ผมว่าอะไรที่ที่มันใหญ่มากอะเราต้องวางแผนดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราบางทีเราคาดเดาไม่ได้ว่ามันมันจะโอเคไหมมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องค่อยๆค่อยๆศึกษาแล้วค่อยๆทำการบ้านเยอะๆครับ
เออ อืม
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเคพี่ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
เมย์ไม่ได้
กระชากอารมณ์เพื่อนเหรอ
จะออกตอนไหนอะธันวาเหรอ
เดี๋ยวว่านั่นเลย ก็ร้อน
ดีมาก
โอเค
ก็พวกเธอถามเรื่องถอดเสื้อนางร้อนเลย
อ่ะ จริงอย่าว่าแต่เขาเลยเราก็
อ๋อพี่ถอด
โอเคค่ะ
พี่ค่ะสายตาค่ะ
ไม่เกี่ยวเราร้อนเอง ร้อนล้าน อ่ะพี่มิกฝั่งนู้นก่อนนะเสร็จแล้วอ่ะพี่มิกฝั่งนี้พี่พี่ตรงกลางก่อนตรงกลางก่อน เดี๋ยวขอเล็บไปให้พระแม่แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเดี๋ยวจะไปยื่นเล็บ
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวจะยื่น
พี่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 ได้ไหมอ่ะพี่มิกขยับฝั่งนี้นิดนึง อ่ะ
อ่ะผมไล่มาก่อนนะไล่พี่ก้อยมาก่อน
น้อง
สะดวกไหม
เออ
เออถ่ายไปดีเอาไปยื่นเป็น reference หน่อย
เออ
มาขอภาพนี้หน่อยนะ
อ่ะ อ่ะกล้องในเอ็นกับกล้องในเอ็นค่ะ
โอ้ยอีโดนัทพอมิกมายิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลย
หนึ่งสอง แน่นอนนะ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
โอเค
มิก เห็นสับอยู่อีโดนัท